การรักษาการปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยเรามีวิธีรักษาโดยการใช้
PainTheSeries Podcast ปวดให้สุดแล้วหยุดที่เรา
เราสองคนเป็นวิสัญญีแพทย์อนุสาขาระงับปวดนะคะ นอกจากวิสัญญีแพทย์เนี่ยจะวางยาสลบคนไข้ได้แล้วเนี่ยเรายังดูแลเรื่องอาการปวดหลังได้อีกด้วยนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอาการปวดหลัง โดยเฉพาะเรื่องปวดหลังร้าวลงขากัน อาการปวดหลัง โดยเฉพาะหลังล่างเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยเลย
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ต้องแยกกันออกจากสองกลุ่มเนี่ยเพราะว่าวิธีการรักษามันต่างกันครับหนึ่งเลยคือปวดหลังอย่างเดียวไม่ไม่ร้าวไปไหนเลย
อืม
อย่างมากก็ร้าวสะโพกนิดหน่อย
อืมนิดหน่อย
ไม่ลงขา ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยจะเกิดจากข้อต่อกระดูกหมอนรองเกิดการอักเสบหรือการปลิ้นออกมาจากตำแหน่งของหมอนรอง
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยที่คนไข้มักจะแบบปวดทรมานเยอะเป็นกังวลว่าแบบเออมันจะเป็นอันตรายไหมก็คือปวดหลังร้าวลงขา
การปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยพอจะอธิบายได้ว่าการกดของกระดูกสันหลังหรือว่าหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นออกมาเนี่ยมันมีการไปกระทบกระเทือนหรือว่าระคายเคืองต่อปมรากประสาทที่ออกมาจากไขสันหลังทำให้มีอาการแสดงของระบบประสาทก็คือเป็นอาการร้าวลงขานั่นเองค่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยสังเกตอาการที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ต้องมาหาแพทย์ให้ทันเวลาไม่ว่าจะเป็นนอนพักแล้วอาการปวดเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยทานยาแก้ปวดเบื้องต้นแล้วเนี่ยอาการปวดไม่ดีขึ้นสุดท้ายแล้วมีอาการอันนึงที่ห้ามรอเลยนะคะต้องมาทันทีก็คืออาการปวดร่วมกับไม่สามารถกลั้นปัสสาวะอุจจาระได้หรือว่ามีอาการขับถ่ายที่ผิดปกติอย่างรุนแรงเนี่ยก็จะบอกได้ว่ามีการกดเกือบจะทั้งหมดของรากประสาทแล้วกลุ่มนี้เนี่ยควรจะรีบมาพบแพทย์ค่ะ
หมอทุกคนเนาะจะเริ่มด้วยการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วอาจจะมีการส่งพวกเอ็กซเรย์หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเพิ่ม
ใช่แล้ว
นะครับเมื่อพอจะทราบแล้วว่าอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นปวดหลังร้าวลงขาจากเส้นประสาทมันถูกกดแล้วเขาก็จะมาประเมินความรุนแรงว่าถึงขั้นจะต้องผ่าตัดหรือยังหมอผลสามารถแนะนำคนไข้ได้ไหมคะว่าแบบยังไม่อยากผ่าตัดเลยคนไข้รอได้นะยังไม่ต้องผ่าตอนนี้แต่คนไข้แบบกังวลเรื่องอาการปวดมากเลยมันรบกวนชีวิตประจำวันมากเลย
การรักษาการปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยเรามีวิธีรักษาโดยการใช้เข็มเล็กๆแล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยในการนำทางเพื่อไปฉีดยาระงับปวดรวมถึงยาระงับการอักเสบภายในทำให้การปวดหลังแล้วก็อาการปวดหลังร้าวลงขาหายไปผลค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยที่คนไข้หลังฉีดยาแล้วสามารถแบบเดินได้ดีเลยเราจะแนะนำคนไข้ให้ปฏิบัติตัวได้ยังไงบ้างครับ
คนไข้หลายคนเลยนะคะพอหายปวดก็กลับไปใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงไปยกของหนักหรือว่าไปทำกิจกรรมที่อาจจะก่อให้เกิดอาการปวดเพิ่มขึ้นโดยที่กล้ามเนื้อหลังเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะก็มีวิธีการแนะนำก็คือควรจะกลับไปกายภาพแล้วก็ยืดเหยียดเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง ทำให้เราสามารถเนี่ยพยุงตัวกระดูกสันหลังแล้วก็ลดอาการกดทับร่วมไปกับยาที่ออกฤทธิ์ด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการปวดหลังเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อน การเข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คลินิกระงับปวดเนี่ยสามารถที่จะตรวจประเมินตรวจร่างกาย แล้วก็แนะนำวิธีการรักษาที่เหมาะสมได้ค่ะ
ก็อยากจะฝากนิดนึงว่าคลินิกระงับปวดของเราเนี่ยให้บริการการระงับปวดในรูปแบบที่หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะปวดอะไรก็ตามสามารถเข้ามารับบริการที่คลินิกของเราได้เสมอนะครับ
มีอาการปวดหลังไม่ว่าจะเป็นปวดหลังล่างหรือว่าอาการปวดหลังร้าวลงขาอย่าลืมนึกถึงเรานะคะคลินิกระงับปวดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ